สวัสดีครับผมจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์อิงนะครับผมเนาะ วันนี้ช่างก็เข้างานแล้วนะครับผมเนาะ ประมาณ2 โมง ร้อนครับวันนี้อากาศ จอนะครับ ตายไปไหน2 วัน
โอ้ยไปงานศพ3-4 ศพ
อ๋อหมานเลยตั้งงั้น
หมานไหม
เอาไปปล่อยให้ลมมาตีอีกผมน่ะ
ไหน
นี่
เหรอ ไม่น่าลมนะผมว่า บอ หรือว่าเป็นแพะหรือเปล่า ลมไม่น่านะ แต่เจ้าแพะสองตัวมันกระโดดไปกระโดดมากันอยู่
ไม่เขาเห็น คนนี้ไอ้พวกสร้างเห็น
ลมอ่ะ แสดงว่าแรงลมแรงเมื่อวาน
ลม ที่เราเห็นนั่นแหละ แต่ว่ามันของเราที่มันมามันไม่แรงไง
ใช่โอ้เมื่อวานแรง
แต่เมื่อวานแรงกว่า
วันนี้ทีมงานนู้นยังไม่มา
ทีมงานเรายัง
อ๋อ
ทีมงานผมยังไม่มาขาดไปหนึ่งคน มาหลายวันวันนี้ผมมาวันเดียว
อ๋อ อะไรคุยตั้งแต่เมื่อวานคุยไม่เสร็จนะ งั้นก็ไปคุยสาวกันไม่ใช่
เสร็จอยู่แต่ขี้เกียจมา
<laughs>
ไปคืนเดียวก็ ตอนเย็นเขาก็คุยแล้ววันนี้เขาก็มา ไม่เกี่ยวกับไอ้คุยไม่ยากหรอกเรื่องคุยอ่ะ
เรื่องคุยไม่ยากครับผม
มันยากอยู่ตรงที่มากระตัง
วันนี้ตั้งบ่อเครือเนาะ นี่ ดูช่างไม่ ค่อยมีแรง ไม่ได้ถอน พลังงานยังไม่ถึง <laughs> ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋า กี่ปองอะครับช่าง3เหรอครับ ลงหลุมละ3เหรอ อ๋อ ดีนะได้ปูด้านบนไม่ร้อน
แต่ด้านบนนี่ก็ร้อนอยู่แล้ววันนี้เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
วันนี้เขาบอกว่าสีเกต41
45
42
45
หมูแต่45ไม่ไหวแต่นครสวรรค์น่ะ สูงอยู่44
แค่ทั่วไปเลย45โอ้ยตายตายตายนะ45
ไม่แต่คนเรานะ37 38มันก็ไข้แล้ว ร่างกายคนเรา นี่มันล่อ40กว่าคิดดูครับผม
ไม่ไหวเลย
เนี่ยเราไข้อุณหภูมิ38 39 40เราช็อกได้
38นี่คือ โน่นแล้ว
ในร่างกายร้อนเกิน
หลานสาวผมไปโรงพยาบาลเจ็บซอก ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
อ๋อเมื่อวานโอ้โหลมใหญ่นะครับเมื่อวานนะตอนบ่ายเนาะ
ยังไงวะ มันโมเมนแนวเลยนี่ โมเมนแนวเลย ใช่เหรอ ใช่เลย
โอ้3-4งานติดๆกันเลยเหรอ
ติดกันที่เมื่อวานเผาสองเผาวันเดียวสอง ตอนเช้าไปเผาอยู่ไผ่บึง เที่ยงก็กลับมาเผาอยู่ศรีเกษอีกศพหนึ่ง
ว่างานชุกเดี๋ยวตั้งนั้น
โอ้ย คนตายไหม
เงินดีอะตั้งนั้น <laughs> หมาน
คน ไม่ผมไม่ได้ไปเผาไอ้มันญาติกัน
อ๋อ
ทำไงวะ
ทำไมครับผม
ลมมันตีมันเลยออกไป
อ๋อ บานเยอะ
งงเลย ถ้าจะเอาตามนี้มันก็ไม่ได้อันนี้แล้ว ถ้าเอาตามนี้ เอาตามนี้ก็ขยับไปนะ เข้าไป มันก็จะติดอยู่อย่างนี้ ออกเยอะอยู่ นี่แหละมันแก้งานยากตรงนี้แหละ
เอาครับ นี่บรรยากาศนะครับผมเนาะ ช่างก็เข้าลุยงานกันต่อเลย ลมแรงนะครับเช้านี้
เอา
เอาลูกหมูปาด หมูปาด เออ เอาลูกหมูปาดออก
หักไปกับบ่งามบ่ได้
แมน
นี่บ่มีล่ะ
บ่ต้องว่าอันนี้ดอกไปหูแล้ว
โอ้ยเว้ย
ใส่จอมันที่จริงใส่
ระวังเลยเหลีย เออเนี่ย เขาไว้บ่มีเจอบ่มีเลยมันเสียไปเลย แล้วเกิดตรงทางออกจะอยู่เลย นี่ก็คือ ฮะ อืม บ่ได้ไปบ่ได้เลย เสียไปแห้ง
ขนาดเฮ็ดเป็นวงๆนี่เนาะ กี่ปีวันนี้ ว่าบางร้านมันวงไว้ให้ วงไว้เขาบอกเขา
เออแม่น
อ้าวครับผมลุยไป
ทำงูไง
จังเต็มที่เลย
แม่น เขาเห็นงูเลยไง ถ้าอันนี้เขาก็มาคอเอาหมองงูมันเขาก็ทุบเขา แม่นบ่ล่ะ ทุบเขาเลย
ว่าแต่เคาะบ่หลายนะ
เออ แต่เรียกพวกตัวไต่บ่ ตัวเขาเห็นงูไว้ มาครับมันเห็นตัวไต่เห็นตัว
ครับผมอัปเดตเช้านี้นะครับช่างลุยงานเรียบร้อยแล้ว เริ่มแดดร้อนแล้วครับ <coughs> ทั้งแดดทั้งลม นี่ก็ลุยลังที่3อยู่นะครับผมนะ ลังที่2ก็จัง วางวงกบประตู วางแล้วนะครับเททับกัน เททับบนนะครับผม บรรณาตัง บางจองไว้แล้วนะครับ ครับผมนี่ล็อกแรกเนาะ อัปเดตให้ดู แล้วก็ทีมงานเต็มที่ครับผม ลุย ดีครับมีตัวมาดบอร์ดตัวด้านบนมากันความร้อน ไอ้ได้ก็เรียกบอร์ดแล้วนะเรียกมันหลายอย่างบอร์ดเลย เรียกไม่ไก่ตู้ได้แล้วครับผม FC เอาครับดูกันครับผมออกมาจะสวยงามแค่ไหนนะครับสำหรับบ้านกล่องแม่หน่อยนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ให้ช่างก็ลงมือเต็มที่ครับผมช่าง ส่วน FC ก็รอดูนะครับอัปเดตติดตามเรื่อยๆนะครับเวลาเสร็จแล้วคืบหน้าไปถึงไหนอะไรแบบไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้กันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม